80 คนใน
โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยกันครับ
3 หมู่บ้านด้วยกัน คาดว่าจมอยู่ใต้ซากดินโคลน
วันนี้ก็ พบกับเวคเชอร์กันนะครับ
และหินที่ทับถมลงมา
วันนี้จะมาเล่น map
ส่วนประชาชนอีกเกือบ 60,000 ครัวเรือนต้องอพยพไปอยู่ตามศูนย์พักพิงที่ทางการจัดเอาไว้
รถเมล์ไฟฟ้านะรถเมล์สีน้ำเงินนะครับทุกคน
เจ้าที่ต้องใช้เทคนิคการเพาะเมฆหรือว่า
นี่
cloud seeding นะคะเพื่อเร่งให้เกิดฝนตก
ไม่ map รถเมล์ EV พลังงานไฟฟ้า
และเปลี่ยนเส้นทางฝนให้ออกจากพื้นที่
EV bus นะ
ซึ่งกำลังค้นหาแล้วก็กู้ภัยเพิ่มเติม
ต้อง วิธีการเข้าต้อง
ตามชายหาดในพื้นที่จังหวัดสุมาตราตะวันตก
รับ add เขานะครับไปรับเจ้าของ map นะครับ
มีภาพของท่อนไม้ขนาดใหญ่ถูกกระแสน้ำพัดพามากองรวมกันนะคะสร้างความกังวลใจให้กับคนในพื้นที่
ถึงจะเข้าได้นะครับทุกคน นี่ รถเมล์ EV
เรื่องของปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่ด้วย
เจ้าของ map
นี่เป็นภาพหลังจากที่ดินโคลนถล่มแล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นสาเหตุหลักของภัยพิบัติในครั้งนี้ด้วย
เฮ้ย อันนี้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นเพลงนะ นี่ก็เป็น
ส่วนที่จังหวัดอาเจทางตอนเหนือสุดของเกาะสุมาตรา
เสียงประกาศนะ นี่ก็เป็น
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถนำรถแทรกเตอร์และเครื่องมือเข้าพื้นที่ได้
อะไรก็ไม่รู้ นี่เป็นบัตรฮอตการ์ดนะครับทุกคน
เพื่อค้นหาผู้รอดชีวิต
แต่ผม แต่ผมมีอยู่เดี๋ยวผมเอามาโชว์ให้ดูกันนะครับทุกคน
ตำรวจทหารและชาวบ้านในพื้นที่ต้องใช้พลั่วในการขุดหาเหยื่อซึ่งถูกดินโคลนถล่ม
นี่ครับ ทุกคนครับ นี่ครับนี่ครับปรับผม
อยู่ซอกดินนะคะ บ้างก็ใช้มือเปล่าก็มี
มีอยู่ ผมมีอยู่
ผู้ว่าการจังหวัดอาเจตัดสินใจ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจนถึงวันที่
บัตรฮอตการ์ดจะซื้อได้
11 ธันวาคม
เพราะ
เพื่อรับมือกับภัยพิบัติ
ถ้าใครเติมเงินมา จะ
ไปดูที่ศรีลังกาบ้างนะคะคุณผู้ชมหลายพื้นที่ที่กรุงโคลัมโบเมืองหลวงของศรีลังกา
นั่งได้ถึง เฮ้ย ครับต่อ ไม่ขึ้น
โดยเฉพาะทางตอนเหนือยังเผชิญกับระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น
ฝากอะไรไม่รู้ไปดีกว่า ไอ้ร
เป็นผลจากพายุไซโคลนดิตวาที่พัดถล่ม
ถเมล์ ไม่ไป
ทำให้เกิดฝนตกหนัก แล้วก็ต่อเนื่องหลายวันด้วย สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง
ไม่ลืมปิดประตูลืมปิดประตูลืมปิดประตู
ล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมและดินถล่ม
ปิดประตูเลย โอ้
เพิ่มเป็น
ปิดประตูว่าผมปรับสายก็ได้
193 คน และยังมีผู้สูญหายอีก 228 คน ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำเกลานีซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของศรีลังกา
สาย 1157 นะ 157
ก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน
ไปอะไรก็ไม่รู้นะผมไปก็ไปมั่วๆผมไม่เคยไปนะ
ผู้คนกว่าครึ่งล้านทั่วประเทศต้องกลายเป็นผู้ประสบภัย ล่าสุดไซโคลนดิตวาพัดออกจากศรีลังกาแล้วนะคะกำลังมุ่งหน้าสู่อินเดีย แต่ก็ยังมีฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ต้นน้ำซึ่งทำให้แม่น้ำเอ่อล้นตลิ่ง ไหลท่วมพื้นที่ลุ่มโดยรอบ
นี่เจ้าของแม่ไปตรงนี้
ผู้นำของศรีลังกาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและร้องขอความช่วยเหลือจากนานาชาติ
เจ้าของแม่ มาตรงนี้
ซึ่งเพื่อนบ้านอย่างอินเดียเป็นประเทศแรกที่ตอบรับ และส่งความช่วยเหลือรวมถึงเฮลิคอปเตอร์
นี่เจ้าของแม่ก็จะพาไป
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ร่วมค้นหาในภารกิจกู้ภัย
เขาพาไปทุกที่เนี่ยอันนี้เป็นทะเลทรายนะ
ส่วนญี่ปุ่นเตรียมส่งทีมสำรวจพื้นที่ความเสียหาย เพื่อส่งมอบความช่วยเหลือเพิ่มเติม โดยขณะนี้อินเดียก็เริ่มเผชิญกับฝนตกหนักเช่นเดียวกัน
โอ้โห
จากอิทธิพลของไซโคลนดิตวา
เอารถเม ล์ก็จะเลี้ยวเข้าตรงนี้นะทุกคน
ทางการต้องระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัยดูแลตามแนวชายฝั่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เบื้องต้นคาดว่าพายุจะเคลื่อนตัวถึงอ่าวเบงกอลในวันนี้ค่ะ
ตามเจ้าของแมปไป ถ้าเจ้าของแมปมาคอมเมนต์ในคลิปผม โอ้โห โคตร
เอาไปต่อที่ฟิลิปปินส์คุณผู้ชมตอนนี้มีชาวฟิลิปปินส์เขาออกมาเดินขบวนประท้วงในเมืองหลวงอย่างกรุงมะนิลานะครับก็บอกว่าต้องการให้ทางการเนี่ยจับกุมสมาชิกรัฐสภา
ดีใจ ดีใจมาก ดีใจมาก เจ้าของแมป เอ้ยต้องเปิดไฟ ต้องเปิดไฟ
หรือว่าเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่มีพฤติกรรมทุจริตโครงการแก้ปัญหาน้ำโกง
เปิดไฟ แมป ไป
สะสมค้างมานานหลายเดือนประกอบกับมีปัจจัยเร่งเรื่องปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก
เจ้าของแมปกำลังไปนะครับทุกคน
แล้วก็เจอไต้ฝุ่นหลายลูกพัดถล่มในช่วงหลายเดือนซึ่งวันนี้ก็มีกลุ่มผู้ประท้วงหลายพันคนมารวมตัวกันนะครับในสวนสาธารณะลูเนต้าในกรุงมะนิลาเดินรูปของประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์
เจ้าของแมปไปแล้ว เปิดประตู เปิดประตูนะเปิดประตู
บางอันก็เป็นรูปรองประธานาธิบดีซาร่าดูเตอร์เต้รวมถึงรูปจระเข้ก็คือสัญลักษณ์ของปัญหาคอร์รัปชันรอบนี้แล้วก็ร้องตะโกนบอกตำรวจเป็นผู้ปกป้องทุจริต
นี่เป็นรถเมล์ รถเมล์นะ นี่เจ้าของแมป เจ้าของแมปอู้เจ้าของแมป
หลังจากที่ตำรวจปราบจลาจลแล้วก็พยายามสกัดการเคลื่อนขบวนด้วย
อู้อันนี้ก็เป็น ที่ไหนก็ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจ
5 buwan na mula nung pumutok ang
พาผมมาที่ไหน
flood control scam, wala pa rin nakukulong na malaking tao. Puro miron lang ang naaresto doon sa sinasabi ni
เจ้าของแมป
Ombudsman Remulla na at least 10% ng Congress ay sangkot sa anomalya sa flood control.
เจ้าของแมป เอ้ย
Isa pa lang ang may kaso sa pagkakaalam natin at may warrant of arrest.
วิธี การปรับเกียร์ใน Roblox ก็
Ang mga
ให้กดคำว่าตัว E ตัว E ก็จะปรับ
senators and congressmen na involved
เกียร์ ถ้ากดตัว Q ก็จะปรับ
hanggang ngayon hindi pa rin nakukulong.
ลงนะ
Kitang-kita naman ano
กดตัว E นะ
na
คน
hinog na hinog na nga ano.
พ่อลงจากตำแหน่งเมื่อปี
อ้าวเวรกรรม
1986 มาก่อนด้วยแน่นอนครับเหมือนกันเลยกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่
ไปแล้ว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 โอ้
รัฐที่ร่วมทุจริตเนี่ยโดนจับนะฮะแล้วก็จับเข้าคุกทันทีซึ่งลูกพี่ลูกน้อง
โอ้ยขับยาก ไม่ค่อยคล่องเลย ก็เรียกไปตรงนู้น
ก็เป็นสสเป็นพันธมิตรที่สำคัญคอยติด
อันนั้นก็เป็นของบริษัทไทยสมายบัสไม่ใช่ของขัด
ร่างแหเรื่องนี้ไปด้วยนั่นเอง
เป็นของสำนัก
โอ้หลายคนคอมเมนต์บอกนึกถึงประเทศไทยเลย
เอ้ยอันนี้เป็นของบริษัทไทยสมายบัสเหมือนกันนะ
หมดเวลาของเข้มข่าวค่ำนะคะเราจะลากันด้วยภาพการแข่งขันแกะสลักน้ำแข็งเริ่มต้นที่เมืองที่หนาวที่สุดของรัสเซียเมืองยาคุสนะคะ
ไปแล้ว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 เจ้าของแม่พาผมไปไหนเจ้าของแม่พาผมไปไหน
เมืองนี้ได้ชื่อว่าหนาวที่สุดในโลกด้วย
เฮ้ยวิ่ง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 
อุณหภูมิเฉลี่ย
ไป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  let's go let's go let's go ไปเลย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 
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะมิ้นมีประสบการณ์การดื่มกาแฟของพี่สุนารีเอามาฝากกันค่ะ
เอ้ ยเอ้ยวิ่ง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 
พี่สุเป็นคนที่แบบชอบกินกาแฟแบบหวานๆมันๆใส่ครีมเทียมเยอะๆน้ำตาลเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปเกิดชนเกิด เขาฆ่าเราตายเขาใช้แอดมินนะ
กินวันเป็นสิบแก้วแล้วกินมาตลอดชีวิตเลย
ใช้ได้เฉพาะเจ้าของแมปเท่านั้น
จนวันหนึ่งไปตรวจสุขภาพค่ะไปตรวจร่างกายผู้เชี่ยวชาญบอกว่าโอ้โหค่าทุกอย่างมันขึ้นหมดเลยน้ำตาลสูงไขมันสูงคอเลสเตอรอลสูง
ไม่เหมาะสำหรับคนอื่น นี่นี่นี่ นี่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  เขาจะพาผมไปไหนอีก
เสี่ยงที่จะเป็นโรคร้ายค่ะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าให้งดกาแฟหวานๆมันๆที่กินอยู่งดเลยกินได้อย่างเดียวคือกาแฟด
เดี๋ ยวตามเจ้าของแมปไปเพราะว่าเราไม่รู้วิธีการไป
โอ้โหกินได้เหรอพี่สุ
เพราะผมเป็นสาย
ำก็ลองแค่วันเดียว ก็จบแล้วมันไม่มีความสุขนะแต่วันนี้พี่สุเองก็มาเจอกาแฟตัวหนึ่งเป็นกาแฟเกรดพรีเมียมทางเลือก
157นะ โอ้แม่เขาจะพาผมไปทางนี้เหรอ